สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาอยู่กับกำลังโจรวันนี้ผลไม้มาปั่นกันนะแต่ประเด็นคือไม่อยู่ที่แตงโม
เออ
แอปเปิลหรือว่ามะม่วงแต่อยู่ที่
ไม่กินเดิมๆไม่เคยกินหมดแล้วไง
เคยกินมาแล้ว
น่าเบื่อ น่าเบื่อนี่แอปเปิ้ลก็โอ้ยคุณหนูแดก นี่
บอผมเป็นคุณหนูแดกนอนแดก
นอน
เขาเรียกว่า
ชั่นเลย
mix mix
ฟิว ชั่น
mix mix mix
เอามาเริ่มดีกว่าเสียเวลา
เอาแตงโมหั่นเลย หั่นแตงโมแล้ว
เชฟตุ้ยเริ่มเลยครับ เคยดูเชฟไหม โยนแบบบ้ง
ซุ่มแค้ว
ต้มแข้ว
ไปใกล้ทีนี้
ซุ่มแค้วเลย
เฮ้ยเม็ดกินไม่ได้นะ เฮ้ยเหมือนเป็นพ่อค้าขายผลไม้มาก่อนหรือเปล่าวะ
ขายน้ำ
เอ้ยนั่นน่ะรถอะที่มันมีรถพ่อค้าขายอะ
ผู้ใดบ่ซื้อนี่มีดดึกใส่หน้าผากเลยนะ
เอาแตงโมก่อน
เราจะมาเอาแตงโมมาปั่นก่อน
เดี๋ยวกูเป็นคนปั่นให้
ปั่นปั่นปั่นเลย
ดูจากทรงแล้วมันสิเป็นหยังมันสิเป็นหยังเบิ่งจากทรงแล้ว
อันเนี้ยเครื่องปั่นแต่อันเนี้ยแตงโมปั่น
ยืนไว้อาลัยให้กับมุกพี่ตุ้ยหน่อย
ยังไม่ทักกูอีกไอ้เหี้ย เอา
แตงโมน่าอร่อยอะ
สีมันได้
แตงโมอ่ะรสชาติแตงโมอ่ะ
แล้วมันยังก้อนโคโลเคเล่อยู่เลย
เฮ้ยมันเย็นเย็น
นี่นะ
ก้อนโคโลเคเล่อะนะ ชิม
อืม
อันนี้ไม่มีน้ำตาลเชื่อมไม่มีสายเชื่อมอะไรทั้งสิ้นนะ
แตงโมปั้นสด
อืม
กินคนละแก้วก่อน
อืม
กินแก้วนั้นไปเลยกินให้หมดเหลืออีกไง
อืม
กินให้หมดเร็วๆดิ
อืม
มีหลายอย่างไง
อร่อย
เม็ด เม็ดโคตรหลายเลย
เป็นไงบ้าง
เม็ดอ่ะ
เป็นก้อนโคโลเคเลปะ เฮ้ยอร่อยอร่อย
แตงโมเก็บไป
อร่อยก็เอาซะ
แต่แตงโมไม่หวานว่ะ
หิวแหละดูออก
ไม่รู้อะไรปล่อย
เฮ้ยมึงโอ้โหเธอกะไปแล้วมั้ง
เอาเฮ็ดไปที่หลัง
อืม
เอา เชี่ยมือล้างอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับ
ดูลูกเอาแค่นี้เหรอ
ใช่เลย
เอาแค่นี้นะ แต่อีกสักหน่อยนะ
พอ
มันจะบ่จืดเลย
อ๋อ
น้ำดื่มที่ดีน้ำดื่ม
ตา
บ่บอก
ไม่บอกไม่บอก
คุณชอบไหมคะไหมครับผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหนไหนไหน
หมาเยอะมาก
โอ้ เออว่ะ
กินโรดคือห่างเล็กหน่อย
มา
มีความหอมละมุน
ชิมเลย เฮ้ย
มันจืดไปไหมขออนุญาตชิม
มันไม่มีรสชาติ เพราะแอปเปิลมัน น่าจะไม่อร่อยแล้วแอปเปิลมันจืดไง
โมเสีย
แต่
แอปเปิลหวานอยู่
มาแต่มันได้กลิ่นหืน
อะไรคือหืน
หืนของแอปเปิ้ล
หืนหืน
หืนในวิว
Wow!
โอเค
อร่อยเฉย
โอเค
อืม อร่อย
ไป
อย่าลืมล้างมือนะน้องๆคนที่ไหนนะ
คนตายนะ
ตายไหน
ตายเครียด
ไรคือตายเขียด
ต่อไป
เฮ้ยมาอยู่กับผม
เฮ้ย
บักซีดา
บักซีดา
เนี่ย
หรือว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ฝรั่งภาษาอีสานเรียก
บักซีดา
ภาษาไทยเรียก
ฝรั่ง
แล้วภาษา
ภาษาอังกฤษเรียกอะไร
ฝรั่ง นี่ฝรั่งฝรั่งคุมนายเมโล ฝรั่งนะแล้ว
พุ่มตา
นี่เดี๋ยว
เชฟสูงเชฟสูง
ไม่เอาออกก็เรียบร้อยครับ
แล้วแต่ชอบครับชอบไม่ชอบก็แล้วแต่
โรง พยาบาลอยู่ไหน ดูนี่ครับไม่ล้างด้วยครับเอากินอีก
เนี่ยซื้อของ ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบชอบ
มันเป็นยังไงเฮ้ยมันเป็นยังไง
แล้วมันเปิดขายอ่ะ
โอ้โหจริง
อย่าไปหาปันเนี่ย
มันไม่ตรงไง
อีก
เอาอีก
ง้อไป
พอแล้ว
เอาอีก
ติดใจน้ำแอปเปิลมา
อาจจะเป็นก้อน โคโลเคเล่นะครับ
มันได้เปลือกไปด้วยไง
มาเสียบ
มันเลยปลาเลี่ยมปลาเลี่ยมยังไงไม่รู้อะ
มา นี่คือ
เดี๋ยวน้ำแข็ง
มันเป็นก้อนโคโลเคเล่หน่อยนะ
โอ้ยน้ำแข็งเนาะ
คือไม่ได้ปัน แต่วันนี้ก็
เออ พูดเลยได้คำเดียวอะ
เดี๋ยวแล้วเราจะมาให้คะแนน ผลไม้แต่ละอย่างที่ปั่น
ว่าไง
อารู อย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งคอยกิน นี่มะม่วง เราจะมะม่วงปั่นแล้วทีเนี้ยมันเปรี้ยวอันนั้นมะม่วงปั่นนั่นอร่อยใช่ไหมไอติมมะม่วงปั่นอะไรข้าวเหนียวมะม่วงอันนั้นน่ะอร่อยแน่นอนแต่เนี่ยมะม่วงดิบ
เฮ้ยอย่าโยนอย่างนั้นดิ
อันเนี้ยมะม่วงดิบ
ว่าจะกินมะม่วงเปรี้ยวสักหน่อยแม่งมะม่วงมันอย่างเงี้ย
เลย
โอ้
เอามึงหนังแล้วมึงมาใส่หน่อย
ไม่ได้ย้ำการออก
เบบัมเบิน
Vội vàng em đến để rồi đi để.
แก้วนี้น่ากินมาก
กระเบื้องดีไหม
แก้วนี้น่ากินมากขออนุญาตชิม ไปได้อยู่ไปได้อยู่รสชาติไปต่อได้
ขออย่างหนึงได้ไหม ขออย่างหนึงได้ไหม
ขออะไร
อะไร
พากูไปห้องน้ำด้วยเฮ้
ยัง
ยขออย่างหนึ่ง
เฮ้ยแต่มันกินได้นะมันกินได้มันกินได้จริง
มันไปแหลมแหลมมัน
ใครไปเอาเมนูไปทำต่อได้นะ
น้ำแข็งมันกบอ่ะ มันไม่เปรี้ยวแล้วไงถ้ามันเปรี้ยวอ่ะแต่มันเป็นแบบ
ชิมดูเร็ว
จะเจ็บขี่ไหมเนี่ย
เฮ้ยชิมดู
มันแบบมีเส้นๆเนาะ
มา น้ำมะม่วงกูชอบ
ทุเรียนน่ากินนะ
เรื่องน่าเกลียดถ้ากินธรรมดา
ตอนนี้เราเอาผลไม้
มารวมแล้ว กินอ่ะ ไอ้เหี้ยได้กินแล้วคอแข็ง ชิมนะ โอ้ยังฝืนอยู่ อย่าอ้วกนะ ทุกคนอย่าอ้วกนะ
กินได้หมดแก้ว
มันกินได้อยู่พี่
ไม่รู้อ่ะหมดแก้ว
แต่กินมันแรง
เมื่อกี้กูนึกว่าจะยุทธทำกระบอกเนี่ยแต่ละคน
อย่าอ้วกนะ บอกเลยว่าเจ็บขี้ตอนนี้ เจ็บท้องด้วยโอ้จะอ้วก
กินได้ไหม
กินไม่ได้มันกินไม่ได้
กินไม่ได้
ไปว่ากินได้เลยเนี่ยมากินให้กูเบิ้ง
กินไม่ได้
กินได้
ไม่ได้
อย่าลืมไปทำตามกันนะครับ
กินไม่ได้พูดเลย
ผมแนะนำ
อย่าลอง
กินได้ เฮ้ยแตงโมเอ็ม คลิป5 4 3 2หมดแก้ว มีคลิปเอาใจเดียวขอใจเดียว ล้างจองครับ
กินไม่ได้
รู้สึกเป็นไงครับ กินได้สรุป ถ้าคนชอบของแปลกแดกได้
สรุป มันกินได้ถ้าทุเรียนปั่นอะมันกินได้
ไม่มันกินไม่ได้มันกินไม่ได้
ไม่
มันกินไม่ได้
ทุเรียนปั่นกินได้แต่คือมึงอย่ามาผสมมันไออย่างเดียวมันกินได้ มันกินไม่ได้เอาตรงๆมันกินไม่ได้พี่ว่ากินได้ไหมเอาให้กี่คะแนน
อ่ะ โอเค สำหรับพี่ให้โหวตพี่กินได้
เอาให้โหวตกี่คะแนนสำหรับพี่ผม
เต็ม 10พี่ให้6
อ่ะ 6
แต่กูเลือกที่จะไม่แดกดีกว่ามันกินได้
ผมให้4พอเอ้ยไม่4หรือ3นั่นก็2กูกินไม่ได้เลย
อายุให้เท่าไหร่
ผมไม่ให้อะไรเลย
ไม่ไหว
มันกินไม่ได้
มันกินได้
เฮ้ยแต่ทำไมกูหมดคนเดียวอ่ะ
เอาอีกแก้วเลยงั้นนะ
มันรสสัมผัสอ่ะ
พอแล้ว
มันไม่ได้ กินไม่ได้รสชาติไม่ได้
อย่าไปทำเดี๋ยวเจ็บท้อง
อย่าไปทำขอบคุณพี่น้องทางอีสานทางโน้นทางนี้ทางไหนก็ช่างแหละทางหน้าทางหลังก็ฝากกด
กด ไลค์กดสับตะไคร้แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ก็
ลังโจร
เชียบ ไปสวัสดีครับ